สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยายบนวันนี้
โอ้ยคนล้างถ้วยมามันมาแล้ว
จะชวนในชื่อเล่นน้ำอีก
บอกเนี่ยเตรียมเขาเตรียมชุดมาแล้วนี่
อ่า
ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
อย่าเฝ้าหนูล้างถ้วยก่อน
ใส่ส้งขาสั้นไม่ได้ใส่ส้งขายาวเด้อ เมื่อวานนี่ว่าเสียวผักกระแยงไปปลูกลืม
เออยังไปเพียงปลูกมื้อนี้ต้มปลาใส่ปักกระแยงแซ่บแซ่บยายเตือนครับไอ้แม่เฮ็ดมื้อเช้านี่ ซดน้ำว่าซั่น แซ่บแฮง
ต้มน้ำใส่ผักกระแยง
ล้างไฟปลา
บ่ถ่าเด็กน้อยอยู่
มื้อนี้มื้อโฮมบุญกฐินค่ะ
เอาเอิ้นพี่น้องเฮามาเอาบุญนำกันเด้อ
มาเอาบุญนำกันเด้อค่ะมื้ออื่นวันที่19 ตุลานะคะ วันแห่กฐิน
นี่มัน
ที่วัดอะไรคะ
โคกล่ามบรบือ
วัดโคกล่ามอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะคะ มาร่วมบุญร่วมทานนำกันเด้อค่ะ
มื้อนี้มื้อโฮมอยู่บ้านเฮาเนาะอยู่นอนนา
วันที่ 18
เอาไปให้พี่ไอลูกเอาไปให้พี่ไออย่าลงกะละมัง
ก็บอกแล้วน้ำแข็งเขามาลงผีไอ้
18 บ่ได้บอก อ้ายเจ้าไปซื้ออั่นบ่ทันยังว่าสิโทรหาพึ่งพึ่งก็บ่รับสายให้อยู่นี่
มาเด้อมาเด้อมาล้างถ้วยซอยน้องธิดา
ว้า
พุ่นเบิ่งหน้าพุ่นแหน่
ว่าพะนะ
เบิ่งหน้าแหน่พุ่น
ว่าพะนะ ผมก็บ่มัดเนาะตู้
อัน
ไว้
สวย
เอาจั่งซี้ซะเป็นหยัง
อีหลอย
บ่ต้องไปโรงเรียนก็ได้ละมั้งน้องไอ้นี่
ได้บอก
อ่ะ อยู่พี่ซาบ่ต้องเมียบ้านหรอกบ่ต้องไปละโรงเรียน
นะพี่ไอ้อยู่กับน้องนี่
พูดแล้วระวังยายรุ่นยายรุ่นหาคนล้างถ้วยเนาะ
<laughs>
ธิดาบอกพี่ไอก็ย้ายมาเรียนอยู่ดีสิว่าจะว้า
แม่นอยู่คืออยู่เด้
อยู่กับพี่ไอ้แล้วมันสนุก
นี่
อ้าว
เพราะว่าได้ขี่หลังเขา
คือว่าจั่งซั้น
แมน
ไว้เต้นขี่หลังเขาเนาะ
เพราะว่าได้ขี่หลังเขา
ลิงเว้ย
ไปหายางให้แม่หน่อยพี่คิวยางน้องอยู่หันอยู่หันที่น้องเห็นว่าเรายาง
อยู่กับยายบ่สนุกบ่ ฮะ ธิดา
ค่ะ
มั้ง
อยู่กับยายไม่สนุกเหรอ
สนุกอยู่แต่ยายไม่ให้ขี่หลัง
ยายไม่ให้ขี่หลังไหม
ว้าย
โอ
สิขี่หลัง้ยายเลยเนาะ
ยมีแต่ยายเหรอสิขี่หลังหนูบาดที่นี่ยายรุ่นยายนี่ต้องขี่หลังหนูแล้วลูกหนูไม่ขี่หลังยายบ่ได้ดอกคำแพง
ฮะ
ยายไม่ไหวแล้วจะให้ขี่หลังไม่ได้แล้วเอาลงดีๆลูกเอาลงดีๆแล้วให้ฟองมันยายพาหนูเฮ็ดบักนาวมาใส่เด้
มันคือเป็นฟองบ่
ปาดบักนาวมาลงจักสองหน่วยลูกไปมันสิหมดฟองเร็วๆเด้
เอาให้เอง
เอาอหย่างสองหน่วยแหละ
บักนาวค่ะบักนาวเอาหน่วยเหลืองๆเด้อคำเด้อ
นี่ทำยากันไล่ใส่ของเราหลายขวดก็เป็นฟอง
เอา เจ้าเฮ็ดน้ำใสโพดบ่
เสียดายไหม
เอา
เสียดายบักหน้าต้มไว้เต็มหม้อบักหลายๆเลยนะ
เอาในนั้นของยายสองหม้อเด้นั่นนั่นน้ำน้อยใส่อยู่นั่น
เสียดายใส่น้ำบักหน้าหลายโพดบ่เป็นฟองเลยฟองหน่อยๆนึง
สั่งว่าแต่
เป็นบ้าไอ้เคียวโอ้ยบาเสียวแนวขูด
มีดนี้มันไม่ได้นะลูกมันปาดบ่ได้
เดี๋ยวหนูเสียดายเพราะมันบเป็นปาดแบบนั้น
อ๋อเปลือก
ปาดให้มันงามซื่อ
บ่มันบ่แม่นมันงามเด้ล่ะ มันสิบ่ได้น้ำมันมาใส่แล้วดับกลิ่นน่ะนะดับไก่ดับปาดฟองแม่ค่ำ มีดปาด น้องไอ้ปิดน้ำก่อนลูก ไอ้ปิดน้ำก่อนค่ำอ่า ฮะ ไอ้น้ำแข็ง น้ำแข็ง บอกน้องพึ่งซื้อน้ำแข็งมาจักสองสอบแหน่
นางลงไว้แม่สิมัดผมให้
จ้า น้ำแข็งแล้วก็หัวแก๊สนี่ยังพิจารณาใหม่หามันใช้ได้ คันบ่ได้มื้ออื่นยังซื้อ นี่แหละจ้า น้องไอซ์ ศรีวิไล ลูกเสี่ยโก้เกเตือนเด้อค่ะ เจ้าของโรงน้ำก้อนวารีทิพย์ เมืองสะหวันนะเขต บ้านโนนนาคูน คันมายายก็สำบายสำบาย ยายเลยว่าอยู่มาอยู่พี้ซะเป็นหยังไอ้ บ่ต้องไปหัวมันละ เรียนศรีสะเกษ มาเรียนสารคามซะ ว่าซั่นดอก
บ่มาหัวมันละ อ้ายสิคร้านล้างจาน
มันเกิงมี ม.6 อะค่ะ
มีค่ะ มี มี
อ้าว มีเหรอคะ
มีค่ะ โรงเรียนถึง ม.6 นะ
อยู่ ม.ใดแล้วเดี๋ยวนี้
ม.6 ค่ะ
แต่มันกลางเทอม
คะ อะไรคะ เย้
อ้าว อย่าลืมไม่มีคนช่วยทำบายศรีเลย
กะสิถามหมู่เจ้ากลับมาพุ้นแหล้ว ยายยังสิเฮ็ด
อุ้ย ข่อยลืม
หนูก็อยาก เออ หนูก็อยากเฮ็ด
กลับมา มาเฮ็ดเด้อลูก มาฝึก ยายสิฝึกให้
สิไปไสนะ สิพากัน
สิพาไป ไปสระผม
แม่เตือนยืมเงินหน่อยเด้อ สระผมก่อน แต่ยืมแล้วบ่คืนเด้
โอ้ย จักร้อย
อัน
500
200 บ่
แม่เม่ก็ไป แม่เม่ก็สิไปสระคือกัน
ไปร้านไหนล่ะ
อัน ยายบ่ไปดอก ยายสิสระเอาเองดอก ผมยายบ่หลาย
นี่
เอาไปยืดผมบ่
เอาหัวจุ่มนี่แล้วแม่
แล้วผมตรงอยู่แล้ว
ผมตรงอยู่แล้ว จะไปยืดทำไมคะ
เอาแม่พึ่งว่าไปยืดเนาะ เมื่อมันตึง
มันตึง มันนั่นอยู่ห้องหนู
อันเล่าอันพามือเล่า มือเล่า มือหลอกแล้วไปพานิ้วเฮ็ดบ่ได้
ไผ ผู้ใดเอาออง
แต๋วจ๋า
โอ้ ไปบ้านไอ้แม่แต๋วเฮ็ดบ่ได้
แม่แต๋วบ่ได้ บ้านแม่อองนี่นะ
ไปบ้านแม่อองนี่ก็ได้ดอก
บ้านแม่อองนี่ หมู่ 10 นี่
เอาหนูเอาเข่งมานำบ่ล่ะลูก เออ เอามาอยู่ เดี๋ยวสิโทรไปหาอาอองให้ เบอร์โทรอาอองมีอยู่ ร้านเสริมสวยมีอยู่
อย่าฟ้าวหันหลาย
อย่าเพิ่งเปิดลูก อย่าเพิ่งเปิด หนู บ่แม่น บ่แม่นล้างจั่งซั้น คือบีบบักหูดให้มันสิได้ดับฟองซะก่อน แม่นหนูเปิดก็บ่มีความหมาย บีบแล้วหนูกวด เอามือแกว่งๆ เอาฟองออกไป จ้า แกว่งลงไปทางพุ้นลูก ทางน้ำไหล เออ เอาหม้อคว่ำลง อีร้อย 200
พี่ยา อีร้อยเป็นพระเอกเด้อ เอ้ย เป็นนางเอกเด้อ
เออ นางเอกใหญ่
บัดนี้มีผู้เบิ่งดอก
นางเอกใหญ่
นางเอกใหญ่ เปิดได้เลยพี่ไอ้
สิพากันไปหยังก็ว่า ไปสระผม
แม่นค่ะ
เออ สระกลับมาแล้วพากันฟ้าวกลับมาเฮ็ดบายศรีเด้อลูก ยายสิพาเฮ็ดบายศรีสู่ขวัญมื้อแลงเด้ บ่เลย บ่ สู่ขวัญพี่น้องเฮาผู้ใดมาร่วมมื้อแลงก็สิเฮ็ดบายศรีสู่ขวัญผูกแขนตุ้มโฮมบ้านศรีวิไลนี่ล่ะ
นี่ไหมไป
ฝากแขนพี่ไอเต็มแขนเลย
ไปวัดเกาะมาแล้ว
เตี้ยแล้วไปฮ่อมบุญแล้วบ่ ผู้ใดลูกชายใด
สำเนียงเจ้า
โอ้ เอาเพิ่นมีหมอลำบ่
บ่มีหมอลำ เอาเครื่องเสียง
โอเค
เสียงกับไฟคือแดง
อ๋อ
เปิดได้หยัง แต่ว่ามันสิเปลือง
ลองค่ะ ลองแก๊ส ลองแก๊ส ลองดูว่ามันใช้ได้ไหม โอ้ย บ่ อันนี้บ่ได้ หม้อดำหมดเลย แต่ว่าลองมันก่อน ถ้ามันบ่ได้อีหลีก็ยังเปลี่ยน
เอา ยายรุ่นไปเติมแก๊สมาบ่คะ
ตาหวังไปมื้อเช้านี่ค่ะ ตี 4
ขอหม้อนะ หม้อหนึ่งไปข้างมึง
อันนึ่งข้าวพอดีแล้วนาง เฮาสิได้นึ่งข้าว ข้าวนึ่งมื้อเช้าหมดแล้ว นึ่งหมดแล้ว หวนหนึ่งแล้ว ข้าวอ่อนๆ ล่ะ ข้าวอันแม่น้องธิดาลาวเอามาอ่อนๆ งามซะแล้ว กินหมดหวนหนึ่งแล้ว มื้อเช้าสามกล่อง
น้องไอ้เอาน้ำให้แม่เนี่ย ใส่หม้อหนึ่งก่อน
มาเด้อค่ะเด้อพี่น้องเอ้ย มา มื้อนี้สิบีบข้าวปุ้นเด้
เอา จะไป จะไป จะไป
รีบกลับมา แม่ผึ้งกลับมาแล้วสิบีบข้าวปุ้น เผาข้าวหลาม
พี่ไอ้น้องก็สิสระเด้ สระ
เมื่อเช้าน้องเพิ่งสระเอง
ไปสระบ่อยไม่ได้นะลูก ผมเราจะไม่มัน ผมหนังหัวเฮาสิบ่เสียคุณนะ อันนี้มันบ่แม่นเรื่องดี สระผมบ่อยๆ ต้องให้เสร็จงานโน่นถึงไปสระ ไปสระตอนนี้ก็เสียสิ ผมสระบ่อยไม่ใช่เรื่องดี มาบ่ได้ทันได้สกปรกซ้ำ ทันได้มีฮอดเหงื่อฮอดไคลออก
ได้อยู่ บ่สระก็ได้
อ่ะ ปิดเลยพี่ไอ้ ปิดเลยนั่น มันสิ
อ่อนอยู่ แต่หมู่บ้านมันพากันเล่นน้ำสร้างติ มันเข้าไปนำ
อ้าว
อีกแค่น้อยนะพี่ไอ้
โอ้ เสร็จแล้ว ช่วยกันแป๊บเดียวก็เสร็จลูก เอามีดออกด้วยพี่ธิดาคะ เอามีดไปล้างมือธิดาลูก ล้างเอา
สิมาบอกวิธีล้างมีดแบบนี้มันหอม
อ๋อ ระวังนะลูกเด้อ
ไปโลด
แต่ผู้เก่าละพอ
บาดมือก็ยา
แน่ ยาอยู่ แต่ว่าให้มา อย่ามาเอิ้นหายายก็แล้วกัน
เอิ้นแล้วเนาะ
เอิ้นก็สินั่งเบิ่งหัวล้อมันซื่อๆ นี่ล่ะ
พ่อ หม้อเดือดแล้ว เขาผ่อนแก๊สลง มึงได้แก๊สหรือเปล่า
หอมมาก
เออ มันก็หอมดอกบักกูดเนาะ
นั่นแหละเนี่ย เขาผ่อนน่ะจนบ้านเขาติด
นั่น พี่ไอ้น้องบ่ไปนำดอก น้องไปนั่งเบิ่งซื่อ บ่ได้สระนำหมู่ดอก
มันเปิดไหม
สิไปเฮ็ดหยัง ยังว่าอยู่ สิไปเฝ้าเฮ็ดอีหยัง
บ่ได้สระดอก
บ่แล้ว
หม้อข้างเราเคี้ยวเรียนบ่นี่
ไปเฮ็ดหยัง ไปให้เขาเจ้าซ้อมเฮาเฮ็ดหยัง
พี่น้องเฮ็ดบายศรีค่ะ
โอเค เอา มาบอกพี่น้องเฮา เดี๋ยวจะไปส้มบายศรีอีหล่า อีหล่าสิเฮ็ดบายศรีซอยยาย พอแล้ว พอแล้วลูก ไปทะล้างมารุ่นเด้อ เฮ็ดเล่น เอา ล้างมือล้างขาออกดีๆ ล้างไปมือ ส่วนเอาแล้ว
บ่ล้าง
อีจอย ลิงคางข่อยพี่น้องเอ้ย เบิ่งขามันเหมือนซ้ำไม้กระตะเกียม มื้อเช้าขากินข้าวเด้อค่ะ มื้อเช้าขากินข้าวได้จักคำ
ห้า
ส่วนมันสิพียังได้ กินข้าวก็ได้คุ้มกินคืออีหยังนี่แหม
ฮู้บ่หนูใส่เสื้อตัวละเท่าใด
เสื้อตัวซ้ำนั่นล่ะ
ตัว 20
เนี่ย ตัวละ 900 เลย
นี่ละ
ตัวซ้ำนี่ล่ะ
ตัวนี้ละ ตัวนี้ก็คือกัน มันฝากมาให้กัน
มันฝากมาให้
เสื้องามงาม แต่ว่าคนบ่งามว่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งเป็นหยัง อ้าย ตากะได้ ตากะได้
โอ้ย ตากะได้ ตาหวัง มาสืบทอดทายาทลิงนำตาหวังนั่นล่ะ
เอาหันหน้ามากันน่ะ มันงามปานใดน่ะ แต่งแล้ว แต่งส่ำนี้เอิ้นว่าแต่งหยัง แต่งหวาน หวานเอ้ย คักเนาะค่ะ โอ้ย ตกหลัง <laughs> ตกตังพี่น้อง ตกตัง เอา เอา ไปแล้ว ไปแล้ว เมื่อกี้ไปอ้อนยายนอนเฟียข้างเฟียเอานี่ อยากได้หยังว่ามา
อยากได้เงิน
สิไปเฮ็ดหยัง
ซื้อขนม
โอ้
บ่แม่นดอก เงินน่ะ ยายรุ่นยังบ่ทันจ่ายหนูเลย
ค่าหยัง
ค่าขึ้นคอนเสิร์ตเมื่อคืนนี่ล่ะ
เอา มันได้เกี่ยวหยัง บ่ได้จ้างไผขึ้นเด้อ
บ่ได้จ้างก็ไปยืนเบิ่งเอามาแม่เงินน่ะ
โอ้ย บัดรุ่นสิบ่ไปยืนดอกคั่นนะ
โอ้ย ยืนเบิ่งก็สิเสียเงิน
ไปยืนเบิ่งก็ให้เสียเงินพี่น้องเอ้ย บัดนี้สิบ่ไปยืนเบิ่งดอกสิ
บ่อ้อมผ้าน่ะ เก็บเงิน ฮะ ไปยืนเบิ่งละครลิง
โอ้ย เห็นว่าก็ให้เบิ่งนำแหน่ ให้ไปเบิ่งนำแหน่ เห็นว่าก็ได้เบิ่งคนสวยเนาะ มีหลานสวยก็ให้ไปซื่นไปซมแหน่ ให้เบิ่งแหน่ซั่นตั๊วเนาะ หลานผู้งามกะด้อกะเดี้ย
ตาหวังขึ้นไปลำบ่ถืกจังหวะก็ยังได้เงิน 1,000 บาท
เอากับหมอลำก่อนแม่ลูก อันหนูไปเว้านำตา ตาก็หลงความเว้าตั๊ว ตาก็ลืมคาว กำลังรำลึกอยู่ว่ามันว่าจั่งใด
ตาหวัง
แต่ว่าก่อนตาสิลำน่ะ มันเป็นลำโกก ลำหยาบ คำหยาบ ตาก็เลยบ่ลำ ยายย้านมันติด ย้านมันบ่ม่วน บ่สุภาพ มันลำให้ฟังได้ตั้งแต่ข้างล่าง ข้างในมันลำบ่ได้
โอ้ยละเนาะ โอ้ยนี่กินน้ำมันแก้วเด้ โอ้ยนี่กินน้ำมันแก้วเด้ แต่ละบ่เห็นหยัง บ่เห็นหยังจักอย่าง
พุ่นน่ะ ลิงเอ้ย ลิงก็คือลิงน่ะพี่น้องเอ้ย หลานข่อย
ก็น้องโซกันเลือก ถ้าน้องไม่ลงน้องก็จะไม่จบ
ไม่จบก็ออกโลด มาเรียนสารคามดีกว่า
สิบ่ได้ใบประกาศแล้วเนาะ ใบประกาศก็บ่ได้เด้บัดนี้ ใบประกาศก็บ่ได้ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
มาเอาอยู่สารคาม
ใบประกาศเอานำยายบ่
แม่น
โอ้ ใบประกาศนำยายเลย
เอานำตาไหมก็ได้ ตาไหมประกาศนี่
โอ้
โอ้ ใส่สินสาย
ฟังเด้อพี่น้อง
การเรียน
ประกาศออกลำโพงเหรอ
การเรียนนี่เขาใส่เส้นสายเด้
เบิ่งแหน่ จำพ่อยายหาเกิบยายบ่เห็น มันลอยเอาเกิบอีห่างยายมา
เบ้านี่ก็อยากตก
ลอยเอาเกิบอีห่างมา
โอ้ พ่อแม่แม่คนใดก็ได้ บ่สงสารเกิบยายรุ่นแหน่บ่
โอ้ย ยายก็บ่ทันมีเงินซื้อเนาะ ยายหามีเงินเกินพุ้นล่ะ ยังสิได้ซื้อใส่ มันน่ะบางหมดแล้ว
น้องธิดาก็อยากใส่
อันธิดายังไปหยาดใส่พุ้นน่ะ ตีนยายยังบ่มีเกิบใส่ บัดทีนี้ธิดาใส่เกิบยายมา เกิบขนาดห่างๆ อีดาวเทียมยาย
ใส่นำกันได้
อีห่างๆ ดาวเทียมยายมันก็ยังลักเอายายมาใส่เสยอยู่
หรือว่าเกิบ
ของเจ้าของยังอยู่ไสบ่
เอาคู่สีม่วงให้ยายรุ่นเด้อ
บ่ซั่นเอาเกิบสีม่วงให้ยายบ่
บ่แล้ว
เอ้ย นั่นเห็นบ่เกิบยาย อีห่างยายปานใดมันก็ยังเอามาลอยใส่ของยาย ให้ยายได้ใส่อีกเติม
ถ้าสมมุติหนูได้เป็นโจรนี่เกิบหยังเอาเบิด เกิบอีห่างอันนี้ก็เอา
ยังสิปล้นฮอดโจรติวะ อีร้อย 200 แม่นบ่สายา
แม่น เดี๋ยวหนูสิไปเฮ็ดหนวดให้เอา
เอาจั่งใด
สิไปเฮ็ดหนวดให้พ่อเขตกับสิพี
ติ โอ้ย
แล้วก็อิหยังก็พราหมณ์เฒ่า เอ้ย บ่แม่น พ่อผู้เป็นหยัง
จันทโคลบ
พ่อผู้เป็นพระเวสสันดร
แล้วก็เฮ็ดให้พระเวสสันดร เดี๋ยว
พ่อผู้เป็นพระเวสสันดร
มีเส้นบ่ เส้นหนวด
บ่แล้ว บ่มีแล้วเนาะ
เอาสายสิญจน์ได้บ่
สายสิญจน์เฮ็ดได้ เฮ็ดเป็นเครา เคราขาวเฒ่าแล้วเด้
เอาสำลีพี่ดา
เฮ็ด เอาสำลี ยายมีอยู่เด้ มีฮอดบักฝ้าย เขาเอาในฝ้ายตัวเฮ็ด เอาบักฝ้าย
เอามาติด
ของยายมีเด้อ มื้อแลงยังเฮ็ด
เอาลิปทาแล้วก็ติด
ของยายมีอยู่ ตาหวังลาวปลูกบักฝ้ายไว้
เฮ็ดเป็นหนวดยาวๆ คือพระฤาษีนี่นะ เฮ็ดเป็น พ่อฤาษีจับแบบนี้ได้
เอา วันนี้เราแสดงอีกเรื่องหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ยังเฮ็ดเอา
มื้อแลงแสดง
จักสิเฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวพ่อผู้สิพาเฮ็ดหยังมื้อแลง
มื้อแลงพ่อผู้ว่าสิแสดงกองข้าวน้อยขาแม่
แต่ว่ายายสิเป็นกองข้าวใหญ่ฆ่าลูก ลูกมันบ่กิน มันบ่กินข้าวให้ยาย ยายสิฆ่าลูกฆ่าหลาน บังคับกินข้าวก็ยาก
เอ้า
อ้ายมังกรยังบ่ทันได้กินข้าวให้อยู่นี่ หนูกินข้าวให้ห้าคำ แต่อ้ายบ่ทันได้กินอยู่มื้อนี้ ยายสิเฮ็ดกองข้าวน้อยฆ่า กองใหญ่ข้าวใหญ่ฆ่าลูก ลูกบ่กินเนาะ คันลูกกินข้าวให้ก็บ่ว่าเด้ ลูกหลานกินข้าว อะไรลูก
เอาน้ำร้อนมาให้เลยกินค่ะ เลยเป็นหวัด
เอาเทแล้วเอากระติกขึ้นไปไว้ที่เดิมนะลูก เผื่อคนอื่นเขากิน ยกมาเดี๋ยวก็ขว่ำใส่หัวเจ้าของนี่เปื่อยเลยเด้ เราบอกเด้ เสียโฉมเด้ เสียโฉมเลยเด้ค่ะ จากธิดาลาวหน้าตาดีๆ ก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ เปื่อยเลยอะ
มนุษย์ต่างดาว
แม่นค่ะ คือเลย
มนุษย์ต่างดาวมีไหมคะ
มีสิ
มันอยู่ไส
อยู่นี่แล้ว นอนอยู่นี่
ตะวันนี่
ลิงกินปีโป้เป็นบ่ ให้กินเป็นตะกล้วย
มันกินได้บ่อันนึงปีโป้
มันหวานบ่ให้กิน
ซิมมึงบ่ มันบ่หวาน
บ่ อย่ามาเถียงกินเด้อ มื้อคืนบ่ มื้อคืนนี่ เสียงจอดย้อนเถียงกินนี่เด้
มันมีรสหยัง บ่หวาน
บ่เอา
มันมีรสสีใสๆ อยู่รสน้ำ
เถียงคำบ่ตกฟากนี่ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะเถียงอยู่เถียงกิน
โอ้ย กับพี่ไอ้ก็ได้สิ
เถียงอยู่เถียงกินแท้ๆ
หนูสิเฮ็ดวุ้นน้ำเปล่า
ว้าย
พี่ไอ้บ่ได้อยากเด้เนาะ พี่ไอ้เนาะ พี่ไอ้บ่ได้อยากเด้เด้อ
วุ้นน้ำเปล่า
แต่ว่าวุ้นมีเด้ แม่ซื้อวุ้นมาให้อยู่ ผงวุ้นก็มี
สิกินวุ้นน้ำ
วุ้นน้ำเปล่า กินน้ำเปล่าซื่อๆ สิบ่ดีกว่าบ่
มื้อนี้ตาสิพาลงด่างในสระพุ้น ตาสิกางด่าง ว่าพี่ไอ้บ่ลงเด้อ มันสิบ่สวยเนาะพี่ไอ้เนาะ
หนูสิลง
หนูสิลง หนูก็ไปลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้า โอ้ย บ่ทันลงดอกลูก บ่ได้ลง ตาว่าสิจับเชือกเอา
บ่อยากลงเนาะ
หอยคัน
บ่คันติ มื้อวานลงแล้ว
บ่
จั่งว่าแต่บ่คันปานนั้น มื้อนี้สิลงปลาเด้อค่ะ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้ปลาหลายปลาน้อยส่ำใด เพราะว่าปลา
ค่ะ
ตะวังว่าคือบ่เปิดเพลงนะ
ตะวังอยากเปิดฟังเพลงที่จังคือบุญ
เอาแท็บเล็ตหนูมาเปิดเพลงดิ
เออ ไปเอาลูกไป
ดึงหนูขึ้นแน่ มันลุกบ่ได้ เดี๋ยวน้ำ